ให้กับที่ที่ข้าเกิด แต่ทำที่บ้านเหรอ ไม่ ทั้งเมืองเลย
แอนเดสซินเวสพิโคโลมินีกลายเป็นพระสันตะปาปาไพอัสที่2ในปี 1458 เมื่อถึงปี 1459 ท่านก็หันความสนใจไปที่เมืองบ้านเกิด ชื่อคอนซิญาโนและว่าจ้างเป็นครั้งแรกให้สร้างเมืองในอุดมคติขึ้น
นี่คือเมืองเปียนซ่าในแถบทัสคานีและนี่คือเพื่อนซึ่งสอนผมมาร็อกกี้รากิเอโรจากมหาวิทยาลัยซิราคูสผมอยากจะถามคุณก่อนนี่เป็นเมืองยุคเรเนซองส์แห่งแรกที่ถูกวางแผนให้เป็นแบบนี้อย่างนั้นใช่หรือเปล่าครับใช่ครับในการมายังเมืองที่ล้าหลังซึ่งประชากรมีไม่กี่ร้อยคนเนี่ยมาทำให้ไพอัสมีอำนาจอย่างเต็มที่ดังนั้นสิ่งที่ท่านทำคือการสร้างโบสถ์ที่โออาแห่งนี้ครับและมันก็เป็นความประทับใจแรกที่คุณจะได้รับนะครับแล้วก็รอบโครงสร้างนี้ ท่านจะจัดสิ่งต่างๆที่หลากหลายเอาไว้ หากปีอาซซ่านี้ถูกวางแผนไว้อย่างสมบูรณ์แบบพร้อมกับวังของบิชอปที่สวยงามแล้วก็โบสถ์แล้วนี่ทำไมถนนพวกนี้จึงคดเคี้ยวล่ะผมมาตรงนี้แล้วไม่รู้เลยว่าต้องไปไหนต่อครับจริงๆแล้วนี่เป็นสิ่งที่ตั้งใจนะฮะสิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่อยากทำก็คือให้คนรู้ว่ามันเล็กแค่ไหนดังนั้นพวกเขาจึงตั้งใจถนนพวกนี้ไม่เป็นเส้นตรงเพื่อให้มีมุมที่ขวางสายตาเสมอและมันทำให้โบสถ์นี้ใหญ่กว่าที่จะเป็นจริงมากครับ
เมื่อถึงช่วงเวลาที่การเปลี่ยนแปลงเสร็จสมบูรณ์ในปี 1464 อาคารกว่า 40 แห่งได้ถูกสร้างขึ้นหรือแต่งเติม แต่ละแห่งเป็นการแสดงออกที่สำคัญถึงแนวคิดใหม่เอี่ยม แต่เมืองทั้งเมืองต่างหากที่เป็นตัวแทนทุกสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของยุค ถึงกระนั้นความรู้สึกอันกลมกลืนในเปียนซ่าจะไม่ได้ยืนยงนักแนวคิดอุดมคติใหม่ที่สรรเสริญมนุษย์และศักยภาพของมนุษย์กำลังถูกท้าทาย
ปีนั้นคือปี 1492 ไม่เพียงโคลัมบัสจะค้นพบอเมริกาแต่โลเรนโซแห่งเมดิชีผู้สง่างามผู้อุปถัมภ์งานศิลปะของฟลอเรนซ์เสียชีวิตแต่ว่าชาวฟลอเรนซ์เบื่อตระกูลเมดิชีและสหายสนิทและพวกเขาต้องการให้ลูกหลานเมดิชีออกจากเมืองไปและพวกเขายังได้ฟังคำเทศนาจากบาทหลวงโดมินิกันชื่อว่าเจราโม ซาโวนาโรราซึ่งเทศจากพระพลาในดูโอโมโดยโจมตีการคอร์รัปชันในโบสถ์และทางรัฐ ท่านสนับสนุนการกลับไปสู่สาธารณรัฐฟลอเรนซ์และความภูมิใจและคุณค่าของเมืองจากความศรัทธา ซาวนาโรรา เตือนว่าหากฟลอเรนซ์ไม่จัดแจงบ้านเมืองให้เรียบร้อยลมแห่งอาฆาตของพระเจ้าจะพัดผ่านเมืองและจริงๆแล้วลมปีศาจก็พร้อมจะพัดไปทั่วอิตาลีในรูปแบบของชาลส์ที่ 8 แห่งฝรั่งเศสซึ่งต้องการยึดเนเปิลในนามของประเทศพระองค์และขู่จะจัดการเมืองใดๆของอิตาลีที่บังอาจขวางทาง
สวานาโรราเริ่มทำนาย การบุกของอะไรบางอย่าง เมื่อมันมาถึงเขาก็บอกได้ว่าเห็นไหมข้าทำนายไว้แล้วข้าบอกไว้แล้ว เขามีลักษณะพอจะทำตัวเป็นศาสดาในแบบตำราเก่าแก่ได้นะครับ
ภาพนิมิตเรื่องการรุกรานของบาทหลวงจอมก่อเรื่องจะเป็นจริง ในปี 1494 ชาวที่ 8 กษัตริย์ฝรั่งเศสมาถึงชายแดนแถบทัสกานี พร้อมจะเดินทัพผ่านอิตาลีไปพร้อมด้วยกองทัพของพระองค์ยังคงเป็นสาธารณรัฐเล็กๆมากมายที่ยังต่อสู้กันเองอิตาลีนั้นอยู่ในช่วงเหมาะที่จะเข้าครอบครอง ขณะที่ผู้สร้างในอิตาลีกำลังสร้างอนุสาวรีย์ที่สรรเสริญมนุษยชาติในยุคใหม่นี้ พวกเขาจะอุทิศการออกแบบให้กับสงคราม
ไม่เคยมีสิ่งที่เรียกว่าวิศวกรการทหารที่ฝึกมาด้านนี้ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสถาปนิกชั้นยอดของยุคเรเนซองส์แม้ว่าบางครั้งจะเริ่มด้วยการไม่รู้อะไรเรื่องนี้เลย จะถูกเรียกมาให้ออกแบบป้อมปราการของเมืองใหญ่ของอิตาลี
นวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ จะได้รับใช้กองทัพ อาวุธที่เลือกใช้สำหรับชาวที่ 8 คือปืนใหญ่แบบใหม่ที่น่าเกรงขามกำแพงยุคกลางจะถล่มทลายด้วยพลังยิงที่รุนแรงของมัน
ปืนใหญ่เริ่มไว้ใจได้มากขึ้นและสามารถยิงกระสุนที่ใหญ่ขึ้นหนักขึ้นมากและไปไกลขึ้นด้วย ดังนั้นชาวที่ 8 จึงนำปืนใหญ่เหล่านี้ฝ่าเทือกเขาแอลป์มา และมันเห็นได้ชัดทันทีว่าพระองค์สามารถถล่มป้อมปราการได้ทุกแห่งที่พระองค์เลือก และนี่มันเป็นเรื่องที่แย่มากเพราะจู่ๆขึ้นมาคุณก็ไม่สามารถทานพวกนั้นได้
กำแพงยุคกลางที่สูงและบางถูกเจาะอย่างง่ายดายและทำลายโดยพลังของปืนใหญ่แบบใหม่ ทำให้เมืองของอิตาลีป้องกันตัวไม่ได้ กำแพงแบบเก่าไม่สามารถรับน้ำหนักอาวุธใหม่ที่จะนำไปยิงผู้รุกรานได้ด้วยซ้ำ
ปืนใหญ่แบบใหม่มีแรงถีบหนักหน่วง คุณไม่สามารถเอาปืนใหญ่พวกนี้ไปวางบนกำแพงยุคกลางและก็ยิงได้นะครับ เพราะมันเนี่ยจะทำให้กำแพงสั่นจนพังลงมา
วิศวกรอิตาลีจะพุ่งความสนใจไปที่การออกแบบกำแพงที่เตี้ยกว่าและหนากว่าที่จะรับน้ำหนักอาวุธได้และต้านลูกปืนที่พุ่งมาได้
กำแพงใหม่จะต้านทานปืนที่ใหญ่ขึ้นนี้เพราะมันสามารถดูดซับแรงกระแทกของลูกปืนที่ใหญ่กว่าได้
วิศวกรจะออกแบบรูปร่างของกำแพงหนาที่ล้อมรอบเมืองขึ้นมาใหม่ด้วย
วิศวกรทางทหารพัฒนากำแพงที่เอียงขึ้นมา
กำแพงเอียงหรือป้อมรูปดาวทำให้ผู้บุกอยู่ระยะไกลออกไป เพราะกำแพงที่เอียงทำให้ลูกปืนกระดอนไปอย่างไม่รู้ทิศทาง
เมืองกลายเป็นรูปดาว และคุณจะเห็นการพัฒนาตามรูปดาวใหญ่นี้ พร้อมด้วยกำแพงเอียงที่ยื่นจากกำแพงเมืองด้วยส่วนป้องกันในแต่ละด้าน มุมต่างๆเนี่ยทำให้เกิดหน้ากำแพงหลายด้าน ซึ่งสำคัญนะครับเพราะมุมต่างๆของเมืองเนี่ยสามารถปกป้องกันและกันได้
ป้อมปราการเอียงกลายเป็นรูปแบบใหม่ของกำแพงป้องกันข้าศึก ทำให้ผู้บัญชาการกองทัพเกิดจินตนาการไปทั่วทั้งยุโรป แต่ในไม่ช้า ความสนใจจะเปลี่ยนจากฟลอเรนซ์และส่วนที่เหลือของทัสคานีไปยังศูนย์อำนาจเก่าที่จะกู้ชื่อของตนขึ้นมาด้วยอนุสาวรีย์แห่งความรุ่งโรจน์และชัยชนะอันน่าทึ่งด้านสถาปัตยกรรมและวิศวกรรม อิตาลีในศตวรรษที่ 15 ฟลอเรนซ์ได้กลายเป็นศูนย์กลางแห่งยุคเรเนซองส์นำแนวคิดใหม่ๆเกี่ยวกับสถาปัตยกรรม ศิลปะและวิศวกรรมมาสู่ดินแดนนี้ แต่ในไม่ช้าฟลอเรนซ์จะยอมยกตำแหน่งนี้กลับไปให้ศูนย์อำนาจเดิม ซึ่งกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ศูนย์กลางอำนาจและความรุ่งโรจน์ของอิตาลีจะกลับไปสู่เมืองที่เคยพิชิตโลกใบนี้ โรม
ในต้นยุค 1300 มีการโต้เถียงครั้งใหญ่ในโรมว่าใครคือพระสันตะปาปากันแน่ว่ากันว่าโป๊ปที่ถูกต้องไปยังฝรั่งเศสและเป็นเวลาหลายทศวรรษที่ท่านอยู่ในฝรั่งเศสทีนี้เมื่อถึงช่วงปี 1370 เมื่อโป๊ปกลับมายังโรม โรมยังเป็นเมืองร้างและเป็นเวลาอีกราว100 ปีตลอดช่วงยุคเรเนซองส์โป๊ปแต่ละองค์ได้พยายามสร้างโรมขึ้นใหม่อย่างต่อเนื่องและเมื่อถึงช่วงปี 1490 เมื่อตระกูลเมดิชีถูกไล่ออกจากฟลอเรนซ์ฟลอเรนซ์ก็กลายเป็นสาธารณรัฐใช่แล้วแต่ว่าพวกเขาไม่มีเงินดังนั้นคนที่มีชื่อทั้งหลายเดวินชี ราฟาเอโล ไมเคิลแองเจโลต่างก็ออกจากฟลอเรนซ์เพราะฟลอเรนซ์ไม่ใช่เมืองที่จะรุ่งเรืองอีกต่อไปแล้วหากคุณคือผู้สร้างสรรค์ที่ที่คุณจะอยู่ก็คือโรม
โรมไม่มีความสำคัญเลยในศตวรรษที่ 14 พระโป๊ปย้ายออกไป แต่พวกท่านกลับมาในต้นศตวรรษที่ 15 และจากจุดนั้น พวกท่านก็ค่อยๆเริ่มจัดแจงเมืองแห่งสันตะปาปาใหม่
พระสันตะปาปาองค์หนึ่งจะเริ่มคลื่นแห่งการบูรณะและด้านวิศวกรรมอย่างไม่เคยมีมาก่อน ท่านมีนามว่าสันตะปาปาซิกตัสที่ 5
ซิกตัสและโป๊ปทั้งหลายที่มาหลังท่านรู้สึกถึงความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนโรมให้เป็นเมืองหลวงที่สำคัญและน่าทึ่งของชาวคริสเตียนนะครับ
ซิกซัส ที่ 5 มองว่าเป็นหน้าที่ของท่านที่ต้องปรับเปลี่ยนเมืองใหม่
หากโรมจะได้เป็นบ้านของศาสนจักรคาทอลิกอีกครั้ง เมืองต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ แต่การสร้างโรมขึ้นใหม่จะเป็นงานระดับยักษ์ แรกสุดซิกตัสมุ่งมั่นที่จะจัดการถนนอันตรายต่างๆ เมืองนี้เต็มไปด้วยอาชญากร ซิกตัส สั่งให้จับพวกก่อเรื่องทั้งหลายมาและฆ่าทิ้งเสีย ขั้นต่อไปคือการบูรณะท่อส่งน้ำหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่สุดของวิศวกรรมโรมัน เมื่อน้ำกลับมาประชากรก็เพิ่มขึ้นและเมืองก็รุ่งเรืองอีกครั้ง ถนนถูกปูถูกขยายให้กว้างและเมืองก็เต็มไปด้วยการก่อสร้างใหม่ๆแต่ซิกตัสยังไม่จบแค่นั้น ท่านมีแผนใหญ่สำหรับเมืองนี้ แผนงานสำหรับจัดการพัฒนาอนาคตด้วยการนำอนุสาวรีย์แห่งความรุ่งโรจน์เข้ามามากมาย
หนึ่งในวิธีของท่านก็คือการใช้โอเบลิสของอียิปต์โบราณที่ถูกนำเข้ามาในเมืองโดยชาวโรมันโบราณ พวกมันคือถ้วยรางวัลด้านสงคราม ที่โรมันนำกลับมาในยุคอดีตและตั้งไว้ทั่วทั้งเมือง เรารู้ว่าทุกวันนี้มีโอเบลิสอียิปต์ในโรมมากกว่าอียิปต์ซะอีก และวิธีที่ซิกซัสใช้โอเบลิสพวกนี้ก็คือการวางมันเหมือนเป็นเครื่องหมายตกใจในเมือง
ซิกตัสต้องการย้ายโอเบลิสอันหนึ่ง มายังด้านหน้าของโบสถ์ใหม่ที่ชื่อเซนต์ปีเตอร์บาซิลิกา แต่ถ้ามีปัญหาอย่างหนึ่งมันหนักกว่า300 ตัน
การย้ายโอเบลิสก็ไม่ใช่งานที่ง่ายเลย
ซิกตัสจะมอบความท้าทายนี้ให้สถาปนิกและวิศวกร โดเมนิโก ฟอนทานาแผนของฟอนทานาฟังดูง่ายดายแต่การลงมือนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ ในการปกป้องหิน เขาล้อมโอเบลิสหนัก 660,000 ปอนด์ไว้ในหอไม้ขนาดยักษ์แท่งเหล็กถูกนำมายึดมันไว้ที่ขอบหอไม้มีเสาที่ยาวขึ้นมาเกือบ100 ฟุต โดยมีเชือกร้อยผ่านช่องของแท่งเหล็ก เพื่อให้โอเบลิสสามารถถูกยกขึ้นได้ด้วยเครื่องกว้าน แผนคือการใช้คนกว่า900 คนมาทำการเคลื่อนย้าย โดยการใช้กว้าน 40 ตัว โอเบลิสถูกยกขึ้นจากพื้นและหย่อนลงบนแท่นสูงกลิ้ง เพื่อการขนย้ายไปยังที่ตั้งใหม่ วันที่ 30 เมษายน ปี 1586 ภายใต้การเฝ้ามองของสันตะปาปาซิกตัส ทีมงานเริ่มงานวิศวกรรมอันเหลือเชื่อในการขนย้ายโอเบลิส
ตอนที่พวกเขากำลังยกมันขึ้นพวกเขาอยู่ในคำสั่งให้เงียบตลอดกระบวนการแล้วก็มีโทษถึงตายหากว่าใครคนหนึ่งส่งเสียงออกมาในตอนนั้น
ในที่สุด 17 วันหลังจากเริ่มเคลื่อนย้าย โอเบลิสก็มาถึงที่ตั้งใหม่ ด้านหน้าเซนต์ปีเตอร์บาซิลิกา ที่ซึ่งมันตั้งอยู่ทุกวันนี้ ข่าวการบูรณะเมืองใหม่ของโรมแพร่สะพัดไปทั่วยุโรป นครหลวงแห่งโลกโบราณได้กลับมามีบทบาทอีกครั้ง และยุคแห่งสถาปนิก ที่ได้เริ่มขึ้นในฟลอเรนซ์ บัดนี้ได้เปลี่ยนแปลงโรม และส่วนที่เหลือของยุโรปไปแล้ว
ศิลปินหลากหลายสามารถสร้างความงดงามและผลงานศิลปะอัศจรรย์ในระดับของเซนต์ปีเตอร์ส บาซิลิกาเช่นโอเบลิสที่ถูกนำกลับมาอีกครั้งหนึ่งทั่วโรมเช่นเดียวกับโดมของโบสถ์ในฟลอเรนซ์มันทำให้มนุษย์มีความสำคัญอีกครั้งและมันทำให้เราภูมิใจเช่นกันว่าเราคือศูนย์กลางของทุกสิ่งอีกครั้งและหลายคนคิดว่าจากยุคเรเนซองส์นี้เองที่วัฒนธรรมสมัยใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้วในช่วงเวลานั้น เบลล่าฟิเรนเซ่ฟลอเรนซ์ที่งดงาม มันดูสวยงามทีเดียววันนี้แต่เชื่อสิในปี 2001 นั้นตอนผมนั่งอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่เย็นเฉียบที่อาโนตรงนั้นกลางฤดูหนาวทำรายงานจนถึงตี 4เกี่ยวกับบอตติเชลลี่มันไม่ได้รู้สึกงดงามนักพูดตามตรงคือตอนนั้นผมเกือบไปจากนี่เพื่อกลับไปทำงานใน LA แล้วแต่ผมอยู่ต่อแล้วก็ได้ปริญญามาและผมกลับมาที่ฟลอเรนซ์และเซียนาอยู่เสมอไม่รู้สิเพื่อบริการเพื่อสอนภาคสนามบ้างหรือไปนั่งฟังบรรยายโดยศาสตราจารย์สตีเฟนที่อยู่ที่นี่และไปไปมารอบทัสคานีเพื่อพยายามอธิบายว่าปาฏิหาริย์แห่งศิลปินและสถาปนิกของอิตาลีในยุคนี้ดึงเราขึ้นจากยุคมืดและก็ให้ความสว่างแก่โลกในยุคใหม่เพียงใด จากช่องประวัติศาสตร์ ผมปีเตอร์เวลเลอร์ครับ